โอเคผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับ ID 003 นะครับผม ID นี้ก็ราคาอยู่ที่ 599 บาทนะครับ ผลถาวรก็จะมีอยู่ 3 ผลนะครับ มีผลประตู แล้วก็ผลทีเล็กครับ แล้วก็โมจินะ โมจิมัดครบ แล้วก็ตื่นครบทุก skill นะครับผม ก็มาใช้ตัวที่ช้างน้อยไม่ได้นะครับ ครบทุก skill นะครับ โอเค นี่นะครับผม สีฮาคิก็เป็นสีชมพูนะครับ แล้วก็มันเป็นสีรุ้งนะ แล้วก็หมัดนะครับ หมัดก็จะครบทั้ง7หมัดนะครับ สังเกตได้ว่าผมใช้หมัดแมวพายนะครับผม ถ้าน้องๆคนไหนที่ซื้อ ID นี้ไปอยากเปลี่ยนหมัดเล่นหมัดอื่นก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ โอเค แล้วก็เปลี่ยนผลกันเลยนะครับ ผลถาวรผลต่อไปก็เป็นทีเล็กนะครับผม ทีเล็กมาครบนะครับ โอเค นี่นะครับ skill ทีเล็กก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ขออนุญาตไป ลำ skill แปลงร่างคนดูดูนะ อาจจะไม่ได้ลงคลิปนานนะ เพราะว่าช่องผมเพิ่งติดแดงไปนะครับ เลยหายไป2อาทิตย์เต็มๆเลย แต่ก็มีรหัสลงอยู่บ่อยๆนะครับ ตามได้ที่เฟซผมเลยนะครับ เฟซผมอยู่ด้านล่างนะครับ description นะครับ แล้วก็คอมเมนต์นะครับ ตอบตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ใครที่สนใจทักซื้อรหัสก็ทักมานะครับ หรือใครที่จะขาย ID เกมแบบ blox fruits หรือว่า Free Fire หรือว่า เกมอะไรก็ลองทักมาคุยกับผมได้นะ เผื่อ แบบผมรับซื้อนะครับ ก็รับในราคาร้อนนะครับ เริ่มเล่นหรืออะไรมานี้นะครับ โอเค แปลงร่างได้ละ เนี่ยครับผม ทีเล็กมาร์300แปลงร่างได้นะ ทีเล็ก กัดกัดกัด ฟาดเข้าเป็นไงโดดโคตรสูงอ่ะ โอเคครับมาดู ต่อไปก็เป็นผลประตูนะ ประตูก็มาครบนะ พร้อม PVP นะล่านนี้สุดจัดอะ คอมโบหมัดอิเล็กโตโยรุอะไรเงี้ย นี่ครับผม วาร์ปไปเกาะกลางได้นะครับ ก็รหัสก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ส่วน game pass นะครับ game pass ก็จะมี mastery คูณ2นะครับ แล้วก็ game pass เรือนะครับ game pass เรือเป็นยังไงก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เรือ ก็จะเป็นเหมือนว่าของเหมือนของโรเจอร์ป่ะ แล้วก็ ของเอสนะครับ นี่ก็จะเป็นของเอส แล้วก็เรือโรเจอร์ แล้วก็ game pass โยรุ เรือนะครับ แล้วก็ mastery นะครับ มีอยู่3อันนะครับสาม part นะครับ โอเค โยรุก็เป็นประมาณนี้นะครับผม เป็นโยรุ V2 นะครับ โยรุเขียวดำนะ สามารถไปทำเป็นขาวดำต่อได้นะครับผม แต่ต้องทำเผ่าก่อนนะ โอเค ID นี้ก็เป็นประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับผม ใครสนใจก็ทักที่เฟซผมมาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ